สนับสนุนโดย
ที คิว เอ็ม หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด ง่ายประหยัดครบวงจร
ที คิว เอ็ม ที่ปรึกษาประกันภัย
L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore. Love is all that I can.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Daily Art Show ค่ะ กับโยธการจุลบลค่ะ รายการที่พาคุณผู้ชมไปพบกับนิทรรศการศิลปะดีและสัมภาษณ์ศิลปินชั้นแนวหน้าของประเทศไทยค่ะ แต่ตอนนี้ยังมาเล่นชแวบชแวบแอบปิ๊งอยู่แถวๆนี้ค่ะ เนื่องจากนะคะโยมาที่นี่เลยค่ะที่สุภโชคอาร์ตเซ็นเตอร์ค่ะ มาทำไมเหรอก็ต้องมาดูนิทรรศการศิลปะ แต่ถามว่าจะเป็นนิทรรศการอะไรเนี่ย อุบไว้ก่อนได้ไหมต้องตามโยไปดูในรายการค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นี่โยมาอยู่กับนะคะคุณย่าหวานนะคะ เป็นผู้จัดการถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ผู้จัดการ หอศิลป์นี้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะก็เลยคิดอยู่เอ๊ะเป็นผู้จัดการอะไรนะ เพราะว่าที่นี่เขามีหลายร้านเหลือเกิน
<laughs>
<laughs> ร้านเกมเขาก็มีอะไรเขาก็มีก่อนอื่นเลยนะคะคุณย่าหวานเป็นผู้จัดการของหอศิลป์นะคะสุภโชคแห่งนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนอื่นถามเรื่องของนิทรรศการก่อนเนี่ยนิทรรศการนี้ชื่อเต็มๆชื่อว่านิทรรศการ
Trans Universe ค่ะ
ค่ะ ทำไมถึงต้องเป็น Trans Universe คะ
เอ่อเราต้องใช้คำว่า Trans Universe เนื่องจากว่าคำว่าโลกเนี่ยของสามศิลปินเนี้ยไม่พอ
ค่ะ อือฮึ
เลยต้องใช้เป็นคำว่าจักรวาลซึ่งมันคือ
ค่ะ อือฮึ
Trans Universe ค่ะ
อ้าวถ้าเกิดวันนี้เนี่ยเราจะมาพบกับงานของสามศิลปินเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะมีใครบ้างคะ
เอ่อมีคุณศรีนิตนะคะ แล้วก็น้องประยา
ค่ะ
แล้วก็คุณเนียมค่ะ
ค่ะ ทำไมถึงได้จับเอาสามท่านเนี่ยมารวมกันได้คะ
เอ่อสามศิลปินนี้นะคะก็คือเขามีจักรวาลของแต่ละคนสามท่านคือมันจะใช้คำว่าโลกไม่พอค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
สามท่านนี้มีในส่วนเชิงลึกขึ้นไปคือความน่าสนใจของเนื้องานเดี๋ยวต้องเราต้องไปติดตามชมกันนะคะ
ค่ะ อืม ก่อนอื่นเลยเนี่ยโยอยากเจอนี่เลยคนทำงานข้างหลังโยเนี่ย เดี๋ยวพาเข้ามาหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพบกับคุณศรีนิตเลยนะคะ
Way you look at me. O is for the only one I see. V is Very, very extraordinary. He is even more than anyone that you
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำหน่อยว่า
อันนี้คือศิลปินนะคะ
เชิญเลยทางนี้เลยค่ะ
หนึ่งในศิลปิน Trans Universe นะคะ ชื่อคุณสินิตนะคะ
ค่ะ อืม
ผลงานที่ทำนี่ก็คือจะเป็นสื่อผสม
ค่ะ
ให้ศิลปินเราอธิบายดีกว่าค่ะว่า
อ๋อทำไมผลงานชุดนี้นี่ชื่อชุดอะไรคะ
อ่าเป็นมันเป็นเหมือนเหมือนบ้านเช่าครับเป็นเป็นตึก
ค่ะ ทำไมถึงได้คิดจะทำผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาแรงบันดาลใจมาจากอะไรคะ
อืมก็จากจริงๆแล้วเป็นก็อยู่ที่บ้านเช่ามาตั้งแต่เด็กครับ
ค่ะ อือฮึ
อ่าประสบการณ์ส่วนตัวส่วนหนึ่งครับก็อยากจะแบบนำเสนอเรื่องราวกับที่อยู่อาศัยกับแล้วก็เทคโนโลยี
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
เห็นบอกว่าไฟเฟยนี่ต่อเองหมดเลย
ครับ
ค่ะ แต่ทำไมแม่คุณผู้ชมยินว่าเด็ดที่สุดเลย ข้างในเนี้ย มีตั้งแต่หลวงพ่อคูณ มีตั้งแต่เอ่อแก้วมรกต อันนี้นี่คือศึกษา อันนี้นี่นี่ของตัวเองเลยปะคะเนี่ย
เอออันนี้ก็ก็ก็ชอบเหมือนกันครับ
ค่ะ
ชอบดูพระเครื่องอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ส่วนหนึ่ง
จริงๆแล้วเนี่ย เป็นคนที่มันโยยมีให้ความรู้สึกมันเหมือนกับบ้านตุ๊กตา
อืมใช่ค่ะ อย่างที่ยาหวันแนะนำตอนแรกว่าที่เราใช้คำว่า
ค่ะ
Trans Universe เนี่ย เพราะว่ามันลึกยิ่งกว่าคำว่าโลก
อือฮึ
คือมันเป็นจักรวาลสิ่งที่เห็นว่าเขาทำ
ค่ะ ค่ะ
detail ได้เล็กๆเนี่ย เพราะว่า
ค่ะ
ศิลปินเนี่ยคือแบบเป็นมุมมองรายละเอียดเล็กๆ ที่เขาอยากจะมันมันเชิงลึกเข้าไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยเหมือนแบบ
ค่ะ
study สิ่งต่างของต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างที่ละเอียด แล้วก็มุมมองของผลงานของศิลปินเนี่ยคือเขาต้องการถ่ายทอดให้เห็นว่าเป็นในเชิงคนที่อาศัยอยู่ในเมือง
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างนี้นี่ใช้เวลาในการทำงานนานไหมคะ
นะคะ
อืมก็ค่อนข้างนานครับก็
ค่ะ
ทำ
ชิ้นนี้นี่ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ประมาณสองเดือนครับ
สองเดือนนะคะ
สองเดือนเดือนกว่าครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่โยเห็นก็คือทำไมทุกคนจะต้องแบบมีคาดหน้าหมดเลยอะ
มันเหมือนกับคนเราที่เจอเจอกันแล้วแบบบางทีเราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอะไรเงี้ยครับก็เลย
ค่ะ ค่ะ
คาดหน้าไว้ก่อน
อือหือ
คือไม่รู้ไม่รู้ข้างในอะไรเงี้ยครับ
อือหือ
ก็คือ
ก็คือเหมือนกับว่าเราจะต้องมีการเหมือนกับปกปิด
ฮะ
ตัวเองเอาไว้ก่อนด้วยการที่มันเหมือนกับมีหน้ากากเอาไว้ก่อนอย่างนี้หรือเปล่าคะ
อ่าประมาณประมาณนั้น
นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีคิดไหมคะว่าหลังจากนี้ไปจะมีผลงานอะไรออกมาอีก
ก็คิดคิดคิดไปคิดอยู่ประมาณ
ค่ะ
อยากจะทำเกี่ยวกับพวกอ่าประมาณพวกเศษวัสดุ
อือหือ
คือจะไม่พยายามจะใช้เศษวัสดุมากขึ้นอะไรเงี้ย
อือหือ นี่นะ อันนี้เพียงแค่หนึ่งศิลปิน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เห็นบอกว่ามีอีก
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพบกับน้องปลายาคนเก่งของเราดีกว่าค่ะ
นะคะ ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ปล่อยกันอยู่ในโลกเงียบๆ โลกส่วนตัวเบาๆ
<laughs>
จักรวาลของตัวเองก่อนแล้วกันนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไปค่ะ
Take my heart, but please don't break it. Love was made for me and you. Mm,
ค่ะตอนนี้นี่เราขึ้นมาอยู่ที่ชั้น
ชั้นสองของนิทรรศการนะคะ
ค่ะ อุ้ยเบาๆ เดินขึ้นมาเบาๆไม่แห้งเลย ตอนนี้นี่อุ้ยนี่อยู่กับเจ้าของผลงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ น้องป
อ่าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ยา
ค่ะ น้อง
ปยาค่ะ
ไปยา ตอนแรกนึกว่าปูไปยา อีกนิดนึงได้ละ กลัวพี่เหรอคะ
เปล่าค่ะ
ยืนยืนแบบ <laughs> มาอยากให้พูดถึงผลงานชุดนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะอ๋อก็ผลงานทั้งหมดนิทรรศการนะคะก็มันเกิดจากความคิดที่ว่าอ่าคุณค่า
ค่ะ
คุณค่าความงามของธรรมชาติอะค่ะไม่ควรขึ้นอยู่กับป่าดงดิบขนาดใหญ่หรือดอกไม้สายพันธุ์หายากดอกไม้ธรรมดาธรรมดาที่เราพบเห็นกันใกล้ๆตัวอะค่ะเขาก็มีความงามมีคุณค่าเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อื
ก็เลยจับเอาดอกไม้เล็กๆเหล่านั้นมาขยายให้มันใหญ่ขึ้นค่ะ
ม อืม น้องไปยาเป็นคนที่ชอบดอกไม้อยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อือหือ แล้วทำไมถึงเลือก ถ้าดูนะก็มีจากอย่างที่บอกมีดอกเข็ม ดอกอะไรที่เราเห็นโดยทั่วไป
ใช่ค่ะที่เราพบเห็นสัมผัสได้ตรงๆอะค่ะคือเราไปเจอเขาประทับใจในชื่อในรูปทรงในฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามาทำค่ะ
อืม ค่ะ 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 ใช้ระยะเวลานานไหมคะในการสร้างสรรค์ผลงานชุดนี้
อ๋อทั้งหมดก็สองปีอะค่ะ
สองปี
อะไรที่มันเป็นธรรมชาติมันจะยากอะค่ะเพราะว่าธรรมชาติมันเป็นความจริงอยู่แล้วแล้วเราเราเลียนแบบความจริงมันก็เลยยากขึ้นไปอีกเราก็ต้องพยายามศึกษาเก็บข้อมูลทั้งรูปถ่ายแล้วก็สัมผัสด้วยตัวเองอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ วาดเป้าหมายของตัวเองเอาไว้ว่ายังไงบ้าง เออ หลังจากนี้จะทำงานแบบแนวนี้อยู่อีกหรือเปล่า หรือจะเป็นแนวไหน
อ๋อก็ยังทำงานกับเรื่องธรรมชาติอะค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็เป็นแบบดอกไม้ดอกไม้ยังเป็นดอกไม้ที่แบบว่าไม้ประดับทั่วไปที่บางคนอาจหลงลืม
อือหือ ค่ะ อือหือ
แต่ต่อจากนี้ก็อาจจะเป็นเริ่มดอกหญ้าค่ะที่เราคือเราลืมเขาจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบพูดถึงเห็นหญ้าก็ยาฆ่าหญ้าเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขาก็มีความงามมีประโยชน์ของเขาอะค่ะ
ค่ะ อืม อืม ถ้ายังไงเนี่ยปล่อยให้น้องไปยาอยู่กับโลกของดอกไม้นะคะ ต่อไปสวยงามต่อไป
สวยงาม
เดี๋ยวจะขึ้นไปพบกับคนที่ยากกว่าค่ะ
For two. Two in love can make it. Take my heart, but please don't break it. Love.
นี่นี่นี่เราเดินขึ้นมาอยู่ที่ชั้นสามแล้วถูกไหมคะ
ชั้นสามของหอศิลป์ค่ะ
มาพบกับนี่ศิลปินคนนี้
ค่ะ
เราบอกเลยว่าคนนี้ท่าทางจะยาก
ยากตั้งแต่ขึ้นมาเลยนะคะ
เออแค่เดินมาก็ยากแล้วเนี่ย ค่ะอ่ะนี่คือศิลปินของเราใช่ไหมคะ
ค่ะพบกับคุณเนียมเลยค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
รู้ไหมว่าทำไมถึงรู้ว่าเป็นศิลปิน
ค่ะ เพราะอะไรเอ่ย
ยากไง คือดู
<laughs>
ยาก
ยากเชิญตรงกลางได้เลยค่ะเชิญตรงกลางได้เลยอ่านะ
อ่าครับ
แนะนำอย่างตัวอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งค่ะ
ชื่อเนียมวันขนองครับ
ค่ะนะคะ เป็นเจ้าของผลงานชุดนี้ ผลงานชุดนี้จริงๆชื่อ
เอ่อ ใช้ชื่อร่วมกันว่า Trans Universe นะครับ
ค่ะและเฉพาะในส่วนของตัวเองมีไหมคะ
มีครับคือผลงานชุดนี้ผมตั้งไว้ว่าความตายมาเลียดวงจันทร์
ความตาความตายมาเรียนดวงจันทร์ค่ะ
มันเป็นงานชุด ใช่เป็นงานที่เคยแสดงมาแล้วแล้วมาแสดงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ที่มาที่ไปของผลงานชิ้นนี้มาจาก
เออจริงๆถ้าพูดขอโฟกัสที่ดวงจันทร์ไปแล้วกันไหนๆก็พูดมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
จะบอกว่ามาจากดวงจันทร์ก็ได้นะ
อ่ามาจากดวงจันทร์ทำไมคะ
เออ เพราะว่าแบบ เวลาที่เราดูดวงจันทร์อะ
ค่ะ
แล้วมัน มันสื่อสารกับเรา มัน เขาเรียกอะไรมันทำให้เราเกิดความรู้สึกหลายๆอย่างเกิดคำถาม
ค่ะ อือหือ
แล้วเราก็อยากจะถ่ายทอดความรู้สึกนั้นน่ะ
อือหือ
มาให้คนอื่นรู้รู้สึกแบบคล้ายๆเราบ้างรู้สึกรับรู้ความรู้สึกแบบเราบ้าง
อืม ค่ะ
งานผมไม่ได้เน้นความหมายนะฮะแต่เน้นความรู้สึก
อือหือ
คือแบบ
ถามว่ารู้สึกยังไง
คือความรู้สึกเนี่ยมันอธิบายเป็นคำพูดลำบากนะฮะ
อืม
คือเขาเรียกอะไรอะ ถ้าเราอธิบายได้เนี่ยคงไม่เสียเวลามาเขียนใช่ไหมฮะ
อืม
ผมจะแบบผมจะสนใจความรู้สึกลึกๆที่ความรู้สึกที่เราแบบพูดไม่ออกบอกไม่ถูก
ค่ะ อือหือ
ไอ้พวกนั้นผมจะเอามาเขียน
อือหือคาดหวังอะไรไหมกับการที่ว่าจัดงานในครั้งนี้ค่ะนิทรรศการครั้งนี้
ครับ ในส่วนของงานของผมคือผม
ค่ะ
อยากให้ผู้ชมมองงานแล้วย้อนมองตัวเองอะฮะเหมือนว่าได้อยู่กับตัวเอง
ค่ะ อือหือ
แค่นั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตีความตามประสบการณ์ของตัวเองครับ
ค่ะ แล้วจะมีผลงานให้เราอีก
อ๋อมีครับมีแน่ๆฮะตอนนี้ก็ทำงาน
ไหมเห็นไหม ค่ะ
ตั้งใจทำอยู่เรื่อยๆครับ
แอบซ่อมอยู่แต่แอบไม่ซ่อมแอบซุ่มอยู่
ครับครับ แอบซุ่มอยู่
เอ่อ
ซ่อมนี่
ซ่อมซ่อมแถวนี้แหละค่ะ แล้วคุณคุณย่าหวานคะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ว่าเสียงตอบรับจากงานของศิลปินทั้งสามท่าน
ค่ะ ก็คือการตอบรับก็คือค่อนข้างดีเลย เพราะว่าศิลปินทั้งสามท่านเนี่ยก็คือมีจุดเด่นแต่ละคนเนี่ยต่างกัน
ค่ะ อืม
อย่างที่บอกคือข้างล่าง เอ่อ คุณสินิตเนี่ยก็เป็นงานโมเดล
ค่ะ
น้องปายาเป็นเรื่องความสวยงาม แล้วขยายออกมาให้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
คนนี้มาขึ้นมาต้องมานั่งตีความอีก
อืม
คือไม่ใช่ดูธรรมดา
ค่ะ
ต้องมีรูปแต่ละรูปเรามองดูไม่เหมือนกัน ทั้งๆที่
อืม
จริงๆมันก็ไม่รู้ความหมายแต่เหมือนใช้ความรู้สึกอย่างที่คุณโยบอก
อืม อย่างที่บอกค่ะเขาอยู่ชั้นสามนะคะเพราะว่าให้ใกล้ดวงจันทร์นี่แหละค่ะ
ฉัน ขึ้นไปจักรวาลเรื่อยๆ
ค่ะก็ยังไงนะคะคุณผู้ชมคะมาพบกับนิทรรศการดีๆได้นะคะที่สุภโชคนะคะ Art Center ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยมีนิทรรศการเยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีร้านเกมด้วย
ใช่ค่ะร้านกาแฟด้วย
มีใครหิวใครหิวมากินกาแฟได้นะคะ
ใช่ค่ะ
มาได้นะคะที่นี่นะคะ ยังไงต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับ
นะคะฝากขอบคุณศิลปินอีกสองท่านด้วยนะคะแอบอยู่แถวๆนี้นะคะ
ได้เลยค่ะ
และที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมต้องตามกันไปดูว่าโยจะไปสัมภาษณ์ศิลปินชั้นแนวหน้าของประเทศไทยคนไหน แต่ต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ขอขอบคุณ
ที คิว เอ็ม หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด ง่ายประหยัดครบวงจร
ที คิว เอ็ม ที่ปรึกษาประกันภัย
Can make it. Take my heart, but please don't break it.